อ่ะเริ่ม
เรายังไม่ได้พูดเกี่ยวกับการครบหนึ่งปีของวงเราเลยนะ
เยโด
เออนี่ไงคลิปฉลองหนึ่งหมื่น sub ของเรา
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา
ดี
D.horsé วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำ pop quiz กันนะคะ กับ D.horsé member ทั้งหมดนะคะ โดยมีพี่ดิชชายเป็นเขาเรียกนะเป็นคนสัมภาษณ์
เออ
ที่ไม่ต้อง
ไฮ
เอ้ยเราต้องแนะนำตัวอีกรอบไหม
เออแนะนำตัว
แนะนำตัวดีกว่าเราไม่เคยพูดในช่อง
สวัสดีค่ะ ชื่อวีวีค่ะคบเป็น Rosé ค่ะ
เป็นใครในวงคะ
เป็นฮะ
เป็นหัวหน้าวง
อ๋อ เป็นหัวหน้าวงค่ะ
ลืมไปแล้วค่ะว่าเป็นอะไรในวงนะฮะ
เย้
ปรบมือ
สวัสดีค่ะ choimean ค่ะ เป็นคบเป็นเจนนี่ค่ะ เป็นน้องเล็กในวง
สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญค่ะ cover เป็น jisoo ค่ะ เป็น เป็นอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอ
มันจะเล่นอะไรอะ สวัสดีค่ะ ชื่อ Som-O ค่ะ โคเป็น Lisa ค่ะ เอ่อทำหน้าที่เป็นเป็นรองหัวหน้าวงค่ะ
เย้
จะไม่จะจะอธิบายไหมว่ามันทำอะไรยังไง
เอออธิบาย
เอออ่ะอธิบายซิขวัญประพัส
ก็คือเราจะมีคำถามมาหนึ่งคำถามแล้วก็เราจะมีป้ายสี่อันนะคะ
เพื่อนอะ
ก็คือเป็นรูปของ member ก็คือของพวกเราเองนะคะ แล้วก็คำถามพอถามคำถามปุ๊บ ถ้าเราคิดว่าใครตรงกับคำถามนั้นก็คือชูขึ้นมาว่าเป็นใครนะคะ
ยะ
งั้นเราไปเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลย
Let's kill this love. Yeah, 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 yeah.
สำหรับคำถามข้อแรกนะคะ D.horsé คิดว่าสมาชิกคนไหน พูดมากที่สุด พร้อมยัง
อ่า
พูดมากที่สุดนะคะ
อืม
สามสองหนึ่งชู
อีขวัญ
ขวาเดี๋ยว
ขวัญ
โอเค
เธอชนะนะ
โอเค เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
ไม่มันต้องเป็นสองคนนี้
สุดๆแล้ว
ใช่ต้องเป็นสองคนนี้ เวลาอยู่ด้วยกันมันสุดๆแล้ว
ไม่เป็นผลหลักก็คือไม่ว่าจะอยู่ไง ถ้าอยู่ในสี่คนนี้จะได้ยินสองเสียงสองคนนี้
ใช่
อ่ารู้ตัวเนาะ
มา
ถึงกับเงียบนะคะ
ไป ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ
สำหรับข้อต่อไป คุณคิดว่าสมาชิกคนไหนชอบมาเลทหรือมาช้าบ่อยที่สุดในวงนะคะ เอาละเครียดละอีเหี้ยกูก็เคยมาสายเหมือนกัน
เครียดคืออะไรรู้ไหมคือกูช้าเพราะมันอะ กูช้าเพราะมันอะทำให้กูมาช้าด้วยอะ
สามสองหนึ่งอ่ะอีส้มโอนะคะทุกคน
ไม่เรามาช้า
ได้ the best choice ไปเลย
เพราะว่า
เพราะอะไรเพราะอะไรอธิบายหน่อย
ไม่ตื่น
วันนี้ก็มาช้าทุกคน
มันก็มันก็ส่งต่อเป็นทอดเป็นทอด
เพื่อนเขามานั่งรอครึ่งชั่วโมงแล้ว
เรานอนเพลินไปหน่อยเราฝันว่าเราได้ไปทะเล
ก็เลยใส่ชุดทะเลมา
ก็เลยมา เดินมาก็เลยฮุลลาฮุลลา ข้อต่อไปคิดว่าสมาชิกคนไหนนะคะเป็นเจ้าแม่แฟชั่น ดูจากการแต่งตัวก็รู้แล้วปะไอเวน
อืม
หงายแล้วค่ะคน
ก็ไปเรียนมาปะ
มึงกูให้มึงตอบหรือยังอ่ะมึงหงายแล้ว
ทุกคนต้องดู everyday look ของ choimean เวลาไปซ้อมเต้น
จะบอกว่ามีนแต่งตัวได้เป็นแฟชั่นมากที่สุดนี่หรอ
ใช่
ทำไมล่ะ
ทำไมเออ
เอา
เอา
ดูก็เมื่อกี้ก็พูดอ่าว่าดูจาก
อ่ะ ง่ายๆดูจากตอนเนี้ย ง่ายสุดแล้ว
ก็คือสรุปว่า
ชัดเจน
ที่สุด
ไม่เออมันชัดเจนที่สุดอะคือแบบ
ใช่มัน
จริงจริงจริง
ที่ทำสม่ำเสมออะมึงเข้าใจปะ
ใช่
อะไรสำคัญ
ทุกวันเลย
everyday look เลยอะ
เหมือนกับแบบว่าไปงานมาแล้วก็มาซ้อมเต้น
อ๋อ
หัวจรดเท้าเลยอ่ะ
หัวจรดเท้า
จริงน้อยมากที่มินจะใส่เสื้อยืดกับกางเกงยีนเฉย
ไม่เคยเห็นมีกางเกงแบงๆกะเสื้อยืดไม่เคยเห็นมีกางเกงวอร์มขาสั้นกับเสื้อยืดไม่มีนะ
อืม
ก็คือ
ไม่ไม่ถ้าเป็นเสื้อยืดอะต้องเป็นขอบนิด
เฮ้ยก็ใส่อยู่ปะ
ต้องเป็นของนิด
นึง
มัดเอวมัด
นึงต้องมัดเอวนิด
เออ
เอว
มันเอวนิดนึง
นึง ถ้าเป็นเสื้อยืดธรรมดาก็อ่ะขึ้นมาหน่อย
อืมขึ้นมา
ข้อต่อไปค่ะ
ใช่ไหมมึงต่อไป ใคร inner ดีที่สุด สอง
หนึ่งสองสาม
สามเออนั่นแหละ ทำไมทำไมถึงคิดว่าขวัญ inner ดี
เออขวัญมันก็ชัดอยู่แล้ว
บอกอะไรมันเป็นคนที่ inner ชนะสุดในวงแล้ว
ใช่
ขนาดว่าเต้นแบบลงท่าวันแรกท่าไม่ได้ inner มันไปแล้วอะมันทำให้แบบโอ้
ใช่เวลาเวลาเต้นอะไรเงี้ยหน้าขวัญจะออกแบบ
ควัน เนี่ยอันนี้น่าโง่ควัน
เอออินเออแต่เมื่อกี้หน้าโง่
เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกเพลงเร็วอะ
เย้ทั้งที่ไม่เคยฟังเพลงนั้นมาก่อน
ใช่
Let me go, let me go. Let me go, let me go.
คำถามต่อไปทุกคนคิดว่าใครเซ็กซี่ที่สุด สาม สองหนึ่งหัน
เดี๋ยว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 
อีโซ่มึงช่วยตอบแบบ choice เดียวได้ไหม กับพี่พี
ไม่มีชนะแล้วเย้
ทำไมทำไมถึงคิดว่าพี่พีเซ็กซี่ที่สุด
พี่พีเซ็กซี่ด้วย
เพราะว่าไม่มีเซ็กซี่ไง
ด้วยลายเต้นของพี่พีมันสวย
ใช่ใช่
Yes
ดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงอ่ะ
ใช่ใช่
พอดูแล้วคือแบบ
เขิม
ใช่
อารมณ์ขึ้น
เออขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่แบบไม่เวลาเราดูแล้วเราจะกรี๊ดตลอดเวลาถึง
มึงเป็นผู้หญิงนะ
ใช่ใช่ใช่
แม้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงอะ
Hit you with that do do.
ถึงแม้ว่าท่าเต้นมันจะดูไม่มีอะไรแต่พี่พีก็ทำให้ดูเซ็กซี่ได้ชอบ
ใช่ปะ
ป่ะข้อต่อไปจ้า
ต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเออ
อุ้ยแม่กดผิด
เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาบ้างนะคะ
ว้าว
เตรียมยก
ต่อไปนี้นะคะทุกคนคิดว่าสมาชิกคนไหนในวง มึงอย่าเพิ่งยกสิ สวยที่สุด คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนกูขอร้องไว้ล่ะ สามสองหนึ่งโอเค choimean อันนั้นอะไรส้มโอค่ะมึงตอบจริงเหรอวะ
เอาเอา
เฮ้ยขวัญมามายกสี่คนเลยแหละ
เออคนดีเป็นอย่างนี้
ยกสี่คน
ทำไมพี่พีถึงคิดว่าขวัญสวยวะ
ก็มึงสวยปะ
โอ้ยก็กูสวยปะ
ส้มโอไม่สวยเหรอพี่พีอีส้มมึงเปลี่ยนตอนนี้ไม่ทันแล้ว
ไม่
มึงเอาคำตอบแรก
คนนะไม่ทันเป็นหน้าเก๋ๆไงแต่ถ้าสวยๆคือสองคนนี้
เออ
ส้มจะแนวแบบเยจิแนวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
เออส้มโอคิดว่าตัวเองสวยมากที่สุดทุกคนนะส่งตัวเอง
เอาทุกคนไม่เล่นเหรอโอเคหนูยกทุกคนเลยจริงๆหนูคิดว่าทุกคนสวยหมดแหละ
เน่
ไม่หนูก็คิดว่าทุกคนสวยแต่หนูสวยสุด
ขอโทษค่ะคนดูที่เราเลือกคำถามนี้มาถามขอโทษด้วยค่ะไปที่คำถามต่อไปนะคะเป็นนอกเรื่องการซ้อมนอกเรื่องแบบ
ปวดแก้มแล้วเนี่ย
รูปร่างหน้าตากันบ้างนะคะ
หัวเราะ
จะฟังไหมวันนี้ คิดว่าสมาชิกคนไหนเท่ที่สุด
เท่แบบไหนอ่ะ
เท่แบบมุ้งมิ้งมั้งไอ้ เท่ก็คือเท่ แบบลุกสแวักสแวักคูคูก็ได้อะนิยามให้สาม
มันเห็นกูเรื่องนี้นะแม่
สอง หนึ่ง หัน ส้มโอส้มโอส้มโอเอ้ย โอ้ส้มโอ
โอ้ยกูเลือกตัวเองด้วยว่ะ
เพราะกันมันจะได้เป็น lisa เหรอ
Here I come kicking it out. Uh, 가장 독한 걸로 줘. Uh, 뻔하디 뻔한 그 love. 더 내놔봐 give me some more.
ไม่เขินจังเลยอ่ะ
ทำไมทุกคนถึงคิดว่าส้มโอเท่ที่สุดคะ
ลุคมันชัดนะ
ดูใช่ลุคชัดลายเต้นก็ชัด
หนูเป็นผัวของทุกคน เห็นไหมวันนี้กูยังโคตรเท่เลย
โอเค โอเคเอาเป็นว่าส้มโอเป็นคนที่เท่ที่สุดในวงนะคะข้อต่อไปนะคะคิดว่าสมาชิกคนไหนตลกที่สุด ก็เครียดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละคนดูไม่มีสติค่ะทุกคน ส้มข้อนี้ขอคำตอบเดียวได้ปะขอคำตอบเดียวเลยทุกคน
ได้
เออเออเออโอเค
ข้อนี้ขอคำตอบเลยคิดว่าใครตลกที่สุดหันมาสามสองหนึ่ง
เออเออ กูรู้คำตอบเลย
โอ้พี่พีตลกตรงไหนวะ
มึงกล้าตอบอ่ะขวัญน่ะ
ไม่ขวัญมันชอบชอบเล่นมุกด้วยอ่ะ
มุกอะไรมุกแปลก
ใช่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 
ไม่ไม่มุกแปลกอะให้กูแต่ว่าขวัญอะมันชอบเล่นมุกแบบแบบแบบที่คนอื่นเขาตลกอะ
หัวเราะ
ไม่เห็นหน้าก็ตลกอ่ะ
เออเห็นหน้าก็ตลกใช่ใช่
เห็นหน้าก็ตลกอ่ะ
มันชอบส่งรูปตัวเองมาค่ะ
อยากเห็นปะ
โอเคนี่อะไรนะไหนในขวัญช่วยก็ดิ
ไอ้ยา
เออ นี่แหละอ๋อ
ถามสิว่าทำไมเป็นพี่พี
เออทำไมถึงเป็นพี่พีเพราะคำตอบแปลกสุด
เออไม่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 
เพราะว่า
พี่พีพูดมาเรื่องก็เลยตลก
ใช่ใช่ตลกด้วยความอองของพี่พีด้วยไง
เออแต่เวลาพี่พีอองอ่ะตลกนะ
ใช่ตลกก็เลยบอกว่าพี่พี
ใช่ใช่
มันเหมือน
ตลก
อะตลก
เด็ก
ด้วยที่พี่พีอ่ะยังไม่เข้าใจว่าตัวเองพูดอะไรออกมา
ใช่ใช่ใช่ก็เลยบอกพี่พีตลก
ใช่ แล้วพี่พีอะชอบตามมุกไม่ทันไง แล้วมันก็เลยดูตลก
เนี่ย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 
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ใช่แต่ว่าเนี่ย every time อ่ะน่าจะมีขวัญ
จะเป็นขวัญ โอเคเอาเป็นว่าขวัญตลกที่สุด ส่วนพี่พีก็ตลกเพราะความไม่ตลกนั่นเอง คำถามต่อไปนะคะ คิดว่า skill การถ่ายรูปแบบเลือกสองคนนะ คนที่เทพที่สุดกับคนที่กากที่สุด
หมายถึงคนถ่ายหรือคนถูกถ่าย
คนที่โดนถ่าย
อืม
อ่ะ คนที่โดนถ่ายก็ได้ สามสองหนึ่ง เชียร์ส้มใครกากที่สุด
พี่พี คือพอถ่ายรูปใช่ปะตึกตึกตึกแชะอะมินก็จะแปะแปะแอะแอะแอะแต่พอพี่พีอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้ทุกโพสต์เลย
ท่าอะไรดีอ่ะท่าอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
อุ้ยยังไงดีเออ อุ้ยยังไงดีตลอดเลยนะ
เออใช่
อ่ะพี่พีหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
<laughs>
หนึ่งสองสาม
ไม่ รอบแรก รอบแรกหนึ่งสองสามผมเส้นนี้ รอบต่อไปเปลี่ยนเส้น <laughs> เปลี่ยนเส้นผม แต่มินกับส้มโพสโพสเก่งจริงขวัญก็เก่ง
ใช่เอาจริง
ขวัญก็โพสเก่ง
ก็เก่งทุกคนอ่ะ
คือพี่พีกากสุดอะจริง
คือเหมือนกูอ่ะจะชอบแบบท่าหนึ่งกูจะให้ได้รูปที่ดีก่อนอะไรเงี้ยถึงรู้สึกว่าสวยแล้วถึงจะค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ๆอ่า อ่า
อีส้มอ่ะกูกดชัตเตอร์ไม่ทัน
เออ
คือมันมันจะเป็นอะไรแบบ จากยืน
เออ
นั่ง
เอาละ
นั่งแล้วเริ่มนอนละเริ่มนอนละแต่คือ
เออ ขวัญจะเป็นโพสแบบหน้าสวย
ใช่ขวัญแล้วโพสหน้าสวยส้มจะเป็นโพสแบบเน้นท่าเน้น
ใช่ของขวัญจะสวยไม่สวย
เออ
อะไรของมือ
อันอันนี้อัน
ถ้าดูดี
มากกว่า
นี้คือนางแบบ
มินจะบิดเอว
ส่วนพี่
ไส้
เออ
พี
อยู่ไหนไม่รู้
ส่วนพี่พีก็ยังอยู่ แอะ
มึงอ่ะล้อพี่พี
มึงว่าพี่พี
ใน
อ่
อ่ะ
ทุกคนในขณะที่มีนบิดจนไส้จะหลุดออกจากพุงแล้ว
ะ
พี่พียังจับเส้นผมเส้นที่สองอยู่ แบบแอะ
ไอ้ไฟ
ต่อไปนะฮะ ไปพูดถึงเรื่องความเอ่อ ชอบ ออกออกนอกบ้านออกนอกหอนะคะ ใครคิดว่าสมาชิกคนไหนเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้มากที่สุดนะคะ ไม่น่าจะหนักใจสักเท่าไหร่นะคะทุกคน อย่างที่เห็นเห็นกันนะคะ สาม สอง หนึ่งหัน ส้มโอทำไมรู้ตัวไหม
รู้ มันต้องการอะไรที่
เฮ้ย
<coughs> ตรงไหน
ก็อธิบายสิว่าทำไมเราถึงออกไปสังสรรค์บ่อย
เพราะว่าเพราะว่า hurt
อ๋อ เพราะว่าเฮิร์ตก็เลยออกไปสังสรรค์บ่อย
เหงาอยู่ห้องแล้วเหงา
ทำไมถึงอยู่ในทำไมกูถึงอยู่ในช้อยวะ
แม่
มึงอ่ะอยู่ในหมวดที่พอเพื่อนชวนปุ๊บไป
เออ
ไม่คือจะบอกว่าถ้ามีอายุเท่ากูอะ เนี่ยกูไปด้วยกันแล้วสองคน เข้าใจปะ
เออ
แต่ว่ากูอ่ะ
มีนก็เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เกิดก่อนไง
ใช่ส้มมันก็เลยเก็บแต้มมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่เออส้มมันก็เลยแบบว่าไม่ไปหรอก
หนูว่าเพิ่งจะมาหนักๆตอนหลังวันเกิด
เนี่ยเนี่ยพอขวัญอ่ะ
ยี่สิบแล้วใช่ย่อยอีตัวนั้นอ่ะ
ปุ๊บ พอขวัญมามาครบปุ๊บขวัญก็ไป
แล้วต้องยกมินอีกคนไหม
อ่า
ถ้าพี่พีมาเมื่อไหร่อ่ะ
พี่พีอาจจะเป็นแบบ special event
ก็คือวันนั้นอ่ะวันนั้นจะ
เออ
วันเกิดวัน
แบบ
มันจะต้องมีวัน
พิเศษ
วันที่พิเศษ
พิเศษเออ
พี่พีจะแบบอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้
เออแบบ
เป็นแบบ
ใช่ใช่
ส้มรถชนอะไรเงี้ยพี่พินจะออกไปสังสรรค์
สังสรรค์เลย
ฉลองฉลอง
โอเค
แบบ
เป็นที่รู้กันนะคะว่าส้มโอชอบไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ ต่อไปเป็นเรื่องนิสัยการกินนะคะทุกคน ทุกคนคิดว่าสมาชิกคนไหนกินจุที่สุดนะคะสามสองหนึ่งขวัญขวัญขวัญส้มโอขวัญ
อ๋อสับรอเลย
เพราะว่าเวลาเราสั่งอะไรมาแล้วกินไม่หมดส้มโอจะตามเก็บตลอดเลย
อ๋อ
โอ้บทบาทเดียวกับขวัญเลยดิใช่ไหม
ใช่แล้วก็อีขวัญก็เวลาไปกินข้าวกับขวัญเวลากินอะไรไม่หมดว่ามึงกินไม่หมดอีกแล้วแล้วก็ตักเข้าปาก
โอ้บาเดียวกันเหรอ
อ๋อแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ขวัญกินเยอะ
นั่นด
ชัดเจน
ิ
แต่ช่วงทุกช่วงคือส้มโอกินเยอะ
เมื่อก่อน เอา
ทั้งคู่อ่ะ
โอเคเอาเป็นว่า
อยู่ในระดับเดียวกัน
เราช่วยไงชาวนากว่าจะปลูก
ตอบ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยอุ้ยเห็นไหมคติเดียวกัน
ข้าวได้แต่ละเม็ดนะ เขาเขาลำบากนะเราต้องกินให้คุ้มกับค่าเหนื่อยที่เขาเหนื่อยนะ
ใช่ใช่ใช่เรื่องตะกะ
เพราะเธออีก ข้อต่อไปนะทุกคนคิดว่าสมาชิกคนไหนเหมือนศิลปินที่สุดเอาเลยสามหนึ่งสามสองหนึ่งเอาอีกละมีนมึงเอาอีกละทำไมถึงคิดว่าส้มโอ
อันเนี้ยโคเป็นใครก็เหมือนไงรู้สึกแบบนั้นตอนที่เป็นเยจีก็เหมือน
So what? 신경 안 써. I'm sorry I don't care, don't care, really don't care. 예쁘게만 하고 매력은 없는 애들과 난 달라 달라.
feedback จากหลายๆคลิปอ่ะก็เขาจะบอกว่าคน cover Lisa เหมือน Lisa เลยคน cover เยจีเหมือนเยจีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าคนพูดถึงอะบ่อย
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
มาก ส่วนพี่พีพี่พีดูจากตอนซ้อมไลน์อะไรก็
เหมือน
จะลงจริตคล้ายก็คือก็คือเหมือนโรเซ่แล้วก็ตอนตอนโคบ
เออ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  ใช่ใช่
ซูจินอะ
เออลืมบอกกัน
อันเนี้ยเหมือนเหมือนสุดแล้ว
เหมือนสุดเหมือนสุดเหมือนกับโรเซ่
ใช่ ใช่โคบชอบ
เหมือนสุดเหมือน
เอาละ
ชอบตอน
สุด
เว้ยเอาละเว้ย
โคบซูจินเพราะว่าเหมือนที่สุดแล้ว
เป็น
널 잊으리라. Do you remember, you remember, remember what you said? 나는 어떤 말도
เหนือกว่าโรเซ่ยังมีซูจินนะนะคะ
ใช่
แต่เราอ่ะ
ทุกคน
แต่ไม่ได้เต้น
เนี่ยแหละคือแบบ ได้โคบยากเพราะว่าเรามีคนน้อย
ใช่เพราะว่าเรามีกันแค่นี้
คำถามต่อไปนะคะคิดว่าคนไหนในวงแกะท่าเร็วที่สุดสามสองหนึ่งโอ้โอ้ทำไมถึงคิดว่ามีนแกะท่าเร็วที่สุดคะทุกคน
ก็เพลงอะไรออกมามันก็แกะได้หมดอ่ะ
คือแบบบางทีไม่รู้เลยว่าเพลงนี้มันมาแล้วแต่มีนเต้นเป็นแล้วอะ
สองคนเนี้ยจะเป็นคนดูแบบแป๊บเต้นเลยแต่เขาไม่ค่อยดูกันในประเด็น
อืม
เป็นอารมณ์แบบเอ้ยเต้นเพลงนี้นะแล้วแล้วแล้วค่อยไปแกะอะไรอย่างนี้แบบแต่ว่ามีน่ะแกะทุกเพลงเต้นได้ทุกเพลง
ใช่ อ่า
Red lip, no. Earrings, no. High heel, no. Handbag, no. 뭘 고를지 몰라 준비해.
왔어. 둘 중에 하나만 골라 yes or yes. 네 마음
อย่างเงี้ยขวัญอะ
ทำไมอะไรดีๆไม่มีกูเลยวะเนี่ย เอาป้ายลงได้ป่ะมันละอายใจว่ะ
โอเคโอเคมามา
โอเคไม่มีใครยกขวัญเลยนะคะข้อนี้ต่อไป
โอเคเป็น product
คำถามต่อไป คิดว่าสมาชิกคนไหนมุ้งมิ้งที่สุด
ตอบตอบ
สามสองหนึ่งนั่นไง พี่พี
เอาง่ายๆนะจากตัวอย่างที่เมื่อกี้พี่พีพูดแล้วเราไม่ฟังใช่ไหมพี่พีก็จะ
เออ
เฮ้ย
พี่พียังไงนะ
ไม่ไม่ฟังพี่อะ
เนี่ยทำไม
เออนี่
อย่างเงี้ย
ไม่ทำมาทำ
พี่เป็นอย่างนี้แล้วก็ขวัญอ่ะขวัญมันจะมุ้งวิ่งอยู่แล้วอ่ะ
มุ้งมิ้งยังไง
อ๋อขวัญมันจะมุงมิงที่คำพูด
อืมขวานมันมุ้งมิ้งอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไม่ใช่มุงมิงนะหมายถึงแบบ
ไปไหนอะ
มันไหนอะ
ชอบทำไม่ฟังเนี่ยถ้าสมมติว่าภาษาไทยวิบัติในอีกสามปีข้างหน้าเป็นเพราะมัน
ใช่เพอคนนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่
มี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคนทักบ่อยอะตายว่าพี่พีรุ่นเดียวกับเรา
ยเป็นอย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆอะพี่
ใช่
ไม่ก็เราอะรุ่นเดียวกับพี่พี
พี ทุกคนยังไม่รู้ไงพี่พีสามสิบแล้วยังไม่จบ
กล้า
เห็นไหมเห็นไหม
มันไม่จริงสันดาน
คำถามต่อไปเราจะไม่ยอมโดนด่านะคะทุกคน สมาชิกคนใดในวงติดต่อยากที่สุดเวลาจะไปซ้อมหรือว่าอะไรอ่ะหงายเลยหงายเลยสามสองหนึ่ง
ได้รู้ตัวก็ได้
ทำไมอธิบาย
ไม่มันเป็นอย่างนี้คือโทรศัพท์อะมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนคือมันพังอีกแล้วอะ
เออ
แบบว่าต้องเข้าแอปนั้นค้างไว้อะ
ทุกคนคะเดี๋ยวหนูจะทิ้งเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็
มันถึงจะขึ้นอะ
ซื้อสมทบทุนซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ส้มนะคะทุกคน
สมทบทุนซื้อโทรศัพท์ใหม่
จริงๆคือแบบถ้าแบบอย่างอย่างพอมีนจะมารับนี่ใช่ไหมคือต้องเปิดไลน์ค้างไว้เลยอะถึงจะรู้ว่าแบบมีนส่งมา
อ่า อ่า โอ้ยมันเหมือนเป็นช่วงส้มส้มโอเปิดใจว่ะ
แล้วแบบ ไม่แล้ว
ส้มอย่า
เปล่า
ทีเนี้ย
ร้องดิ
เปล่าไปอยู่ในช่วงสมมติเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ส้มไม่ช่วงส้มโอขอทานเคลียร์แล้วนะเข้าใจน้องนะ
ให้เห็นภาพ เข้าใจน้อง
น้องติดต่อไม่ได้
โทรมาหาน้องเลยแบบเมื่อกี้น้องรับเลยปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
โอเค
โทรมานะทุกคนศูนย์หก
ไม่
โอเคพูดถึงเรื่องต่อไปนะทุกคนคำถามต่อไปคิดว่าสมาชิกคนไหนขี้เกียจที่สุดในวง
โอเคเลยแล้วกัน
สาม สองหนึ่งส้มโอ
เอาแล้ว
แล้วทำไมมีขวัญทุกช้อยอีกแล้วเนี่ย
เป็นคนแรกที่ถ้าซ้อมแล้วนั่งมันจะลงไปนั่งคนแรกเลย
มีเพลงปุ๊บอ่ะไอ้ขวัญหายแล้วไอ้ขวัญนั่งแล้วกว่าจะเรียกขึ้นมาซ้อมได้หนูเพลงเริ่มไปครึ่งเพลงแล้ว
มันไม่ได้ขี้เกียจป้ามันคือความเหนื่อย
ใช่เหมือนแค่พัก
นี่ก็
เหนื่อย
เหนื่อย
เป็น
ได้ยังไงเต้นเพลงเดียว
ต่อไปนะคะทุกคนในในวงเนี่ยสมาชิกในวงเนี่ยชอบหุ่นใครที่สุดสามสองหนึ่งนี่มีนมาพี่พีมาพี่พีมาและมีนมาคะแนนเท่ากันค่ะ
Bitch 나는 solo.
อ่ะทำไมถึงเลือกมีนก่อน คนที่เลือกมีน
ขาเรียวใช่เห็นไหม
ขามีนสวยจริง
ใช่
อืม
คือสิ่งที่เราไม่มีนั่นแหละ เราก็ชอบ
ส้มทำไมถึงมีน
มีทั้งนม
ไม่มีน้อง
มันเขาตอกย้ำตัวเองค่ะทุกคน
ก็มีเยอะกว่ากูนะ เออนั่นแหละ
สะโพกอะไรอย่างงี้ก็ดูสวยอย่างเงี้ยอ๋อ
เออใช่มันก็ดูแบบ คือดูสมส่วนอะ
อืม
แบบดูเต็มเหมือนเนื้อนมไข่อะไรเงี้ย
อืม
천사 같은 high 끝은 악마 같은 vibe 매번 미칠 듯한 high 뒤엔 뱉어야 하는 price.
แล้วทำไมขวัญกับมีนถึงเลือกพี่พี
ชอบ shape พีพี
ใช่
Shape of you I love the shape of you อะ
พี่วีดูมันเป็นอย่าง
เรียกว่า
แบบมี shape ใช่
นี้อ่ะใช่มันเป็นอย่างนี้เลยคือใส่เสื้อยืดก็ยังเห็นแบบเป็นอย่างนี้คือมี
เฮ้ยมึงคิดเหมือนกูเลยใส่เสื้อยืดกางเกงยีนยังเห็นอะ หุ่นนาฬิกาทรายอะ
ใช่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 หุ่นอะไร
ใช่ไหมเขาเรียกเออ
อืม โอเค เอาเป็นว่าพี่พีกับมีนคือคนที่หุ่นดี
เราเหมือนเรากำลังบัฟตัวเองเลยว่าเราไม่มี
มึงมีอีขวัญ
มีขวัญ
ไม่ตอนเนี้ยคนที่อันนี้ที่สุดคือส้ม
แต่จริงๆก็อยากแบบเซ็กซี่เอาไปยั่วผู้ชายบ้างแต่ว่า
ล่ะล่ะล่ะ
ต่อไป คิดว่าใครเต้นเก่งที่สุด คิดว่าใครเต้นเก่งที่สุด ใช่ใคร เอ็กโซ เต้นเก่งที่สุดแล้ว โอเค พร้อมยัง
อ่ะ
คำตอบเดียวก็ได้สองคำตอบก็ได้นะโอเค
ง
หันเลยหัน โอ้ มาทั้งวงมาทั้งวง โอเค
ำทั้งวง
ทำไมถึงคิดว่าทั้งวงเต้นเก่งที่สุด
อ่ะอย่างขวัญอย่างงี้ใช่ไหมคือมันไม่ได้แบบเริ่มมาจากเต้นเก่งไงแต่ว่าคือพอพัฒนา
ก็คำถามคือใครเต้นเก่งที่สุด
ไม่การที่พัฒนาได้เร็วอ่ะก็คือการเต้นเก่งปะ
เออ อืม
ขวัญกับมีนอ่ะก็คือเหมือนแบบว่าแบบพัฒนาเก่งอ่ะ
อืม
อืมคนแบบนี้คนคนแบบนี้ก็หายากนะ
พัฒนาเก่ง แล้วพี่พีกับมึงอะเก่งยังไง
ก็มันแน่อยู่แล้ว
เฮ้ย
ไม่ก็
ก็เมื่อกี้มึงจะสวยแล้ว ข้อสุดท้ายนะคะทุกคน
ถามแล้ววันเนี้ย อ่าฮะ
<coughs> สมาชิกในวงเนี่ย ปลื้มใครมากที่สุด อันนี้ขอขอเลือกจริงๆนะ ขอเลือกจริงๆไม่ต้องกลัวนู่นนั่น เขาเรียกว่าอะไรอะชื่นชม คนเดียวนะคะทุกคน คนเดียว โอเค พร้อมแล้วบอก ให้เวลาคิด หนึ่ง สอง สาม ชุบ มึงเข้าใจคำตอบว่าคนเดียวไหมอีโซ
ส้ม
เอาคนเดียวนี่คิดยากเลยอ่ะ
โอ้
โอ้
ย
ยเขาหงายกันหมดแล้วอ่ะ
โอเคอะ
โอ้โห
โอ้ยส้มแม่ง
โอเค ทำไมถึงอันนี้พี่พีล่ะ ตอบสิ
รู้สึกว่าพี่พีสามารถเป็นไอดอลได้
ใช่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 ไม่หมายถึงว่าเป็น my idol เราหมายถึงของ
ไอดอลคือ ไอดอลของมึงหรือว่า
ของกูอะ
ในการพัฒนาตัวเอง
ของกูอะเป็น
ของ
อ่า
my idol กูได้
กลัวนะ
อ่า เออ ขอโทษค่ะ <laughs> ต่อ ต่อ
กูรู้สึกชอบทัศนคติพี่พีแล้วก็
อ่า
แบบแบบในเรื่องในเรื่องแบบการที่เราจะไปพูดให้คนคนหนึงแบบเคารพได้อะ
โอ้ยพี่พีชอบพูดดึงสติกูเวลาชอบ
อ๋อ
ใช่ใช่พี่พีพี่พี
ดาวตัวเอง
อ่า
ชอบพูดแบบพูดดึงสติแบบว่าชอบทัศนคติในเรื่องอย่างคน
อ่า
คำพูดดูมีอะไรน่าฟังมากกว่า
ใช่แล้วลุคพี่พีดูแบบดูน่าเชื่อถืออ่ะแล้วก็ถ้าไม่มีพี่พีก็ไม่มีเราในตอนนี้
ดู
เย้
อุ้ยใช่เพราะว่า
แล้ว
ถ้าวันนั้นพี่พีไม่ทักแชทมาแล้วถ้าวันนั้นกูไม่มีความกล้าพอที่จะมา stadium ก็ไม่ได้อยู่วงนี้แน่นอน
ใช่ถ้าพวกมึงไม่มามันก็ไม่มี blackpink วันนี้นะคะทุกคนเอ้ยเดียวใช่
ไม่มีดีโฮเซ่ในวันนี้
ถ้าพี่พีไม่อยู่
วันนี้
stadium วันนั้นก็คือไม่เจอแล้ว
วันนั้นหนูไปด้วยเลยอ๋อวันนั้นวันนั้นพี่พีพี่ไปโพไปคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วพี่พีทักแชท
ไปไหว้ซีนะ
ยังงงอยู่เลย
แล้วพี่บอกว่าให้ลองเข้ามา stadium
โอเคแล้วทำไมพี่พีถึงเลือกขวัญ
แล้วทำ
ที่ที่เลือกขวัญเพราะว่าคือเมื่อก่อนอ่ะพี่อาจจะกังวลว่าแบบขวัญมันจะทำได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้
เข้าใจเข้าใจง่ายดี
คือขวัญน่าเป็นห่วงที่สุดนั่นเอง
ยเมื่อก่อน ใช่
ใช่เมื่อก่อนพี่พี
ช่วงแรกๆเท่านั้น
ที่พี่พูดว่าอะไรนะ พี่ยังคิดอยู่เลยว่าจะเอาขวัญขึ้นเวทีได้ไหม นี่คือแบบเป็นคำพูดที่แบบไอ้ยอใช่
เฮ้ยพี่เคยพูดแบบนั้นด้วยเหรอ
พี่พีเคยพูดอย่างนี้
พูดตรงๆคือเริ่มจากจุดที่ต่ำที่สุดแล้วมันพุ่งมาแบบปู้แบบขึ้นไปเลย
โอ้แม่ แล้วก็ขวัญออกไปเลยออกจากวง
ใช่ มันเป็นสิ่งที่อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปแบบว่า คือยอมรับความจริงว่าตัวเองเคยอยู่แย่ที่สุดแล้ว
อืม
แล้วพัฒนาขึ้นมาไม่ใช่แค่แบบดาวอยู่กับที่เรื่อย
เอออยู่ๆมันก็ชายออกมาด้าน inner เฉยเลยวันนั้น
ลองคิดดูสิ ว่าหนักขนาดไหน
up ตัวเองเงินโดดโดดเด่นเลยเวอร์
ๆถึงน่าชื่นชมไง ที่แบบ ทำให้เราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองในตัวเขาได้
Look at me, look at you. 누가 더 아플까? You smile. 누가 you are. 두 눈에 피눈물 흐르게 된다면 so sorry.
พี่พี
จบกันไปแล้วนะคะถ้าสมมติว่าอ้าว
ตัดขนาดไหนวะเนี่ย อันนึงเอาใหม่เอาใหม่
จบแล้วค่ะทุกคนสำหรับ
เอา
pop quiz วันนี้
เย
pop pop
ป๊อปป๊อป
้
pop
pop quiz
pop quiz ถ้าสมมติว่าใครแบบว่าอยากรู้อะไรก็เราอาจจะมีคลิป คิว แอนด์ เอ นะคะ ลบก่อน
ใช่เราจะมีคลิป คิว แอนด์ เอ นะคะถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรก็
เออ
ถามคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยหรือไม่ก็
อยากรู้อะไร
อยากรู้อะไรก็เอ่อ direct message IG พวกเราวงพวกเรามาก็ได้นะคะทุกคน
เราอาจจะมาทำคลิปอีก
ไม่อาจจะทำอีก
อ๋อแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณพิธีกรของเรานะคะฟิลิชา
เย้
ออกมา
เอามา
แต่เห็นหน้าแล้วนะทุกคน แล้วทำไมกูเข้ามาไม่ดีอย่างเงี้ยว้าว
มานั่งนี่อ่ะ มานั่งนี่มานั่งนี่
โอเค
ใช่พี่นิชายด้วยนะคะผู้ที่เป็นคนลงคลิปเบื้องหลังพวกเรามาโดยตลอด
เย็บ
มีคนมีอะไรอยากพูดไหม
เรายังไม่ได้เรายังไม่ได้พูดเกี่ยวกับการครบหนึ่งปีของวงเราเลยนะ
เยโด
อุ๊ยเออใช่
เราครบตั้งแต
ครบแล้วเหรอเออเนาะครบแล้วนี่
เมื่อเดือน่ที่แล้ว
มีนาปะ
มีนาเดือนที่แล้วใช่
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณขอบคุณมากๆสำหรับการ support ต่างๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณ member ทุกคนด้วยที่อยู่กันมา อ่าร่วมเอ่อสร้างประสบการณ์การเต้นต่างๆ ให้กับวงเราด้วยนะคะ
อย่า
เย้ นั่นแหละขอบคุณที่ยังไม่ทิ้งกันนะคะทุกคนคือยังรวมเป็นอยู่เป็นก้อนเดียวกันยัง
เออ
มีปัญหาอะไรก็คือยังมาคุยกันอยู่นะทุกคนก็นี่แหละเป็นดีโฮเซ่
อยู่เข้าใจกันไปเรื่อยๆนะทุกคน
โอ๊ยมันจะร้องไห้ดอกรำคาญเด้อ
กูรำคาญมึงเนี่ย
อี manager วงเดี๋ยวไล่ออกเลย
อันนี้เราจะมาฟังจาก
กูได้เงินเดือนไหมก่อน
พี่พี
ปากหัวหน้าวงนะคะ คนที่ปลูกสร้างเราขึ้นมานะ
ฮะ
ปลูกสร้างวะ
คะ
ใช่ปี
เก่งนะเนี่ยเด็กๆพวกนี้
ไปเรื่อย
ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งปีแต่ว่ามาได้ขนาดนี้แล้วอ่ะ
ๆ อืม
อืมอืม
ก็ไม่มีอะไรมีแค่รู้สึกภูมิใจในตัวน้องๆมากกว่า
เออ
แบบว่าทุกคนพัฒนาเร็วมากพัฒนาคือมันเห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อะไรลูก
อะไรลูก
เป็นอะไรกัน
โอ้ยร้องไห้กันหมดเลยว่ะ
จิ้มตากูไม่ได้
อ๋อเหรอ
แต่จริงๆเลยคือทุกคนทำให้รู้สึกภูมิใจจริงๆรู้สึกว่า
เออเรามาขนาดนี้อะไรอย่างงี้ป่ะ
มันคือ มันคือที่ของเรารู้สึกแบบนั้นมันเป็นเหมือน สิ่งที่แบบไม่รู้อะแต่ถ้าเราอ่อนแอเรามีตรงนี้ที่เป็นจุดแข็งของเรา ใช่ไหม
คำคมวันนี้นะครับ
รู้สึกว่าเวลาที่ขึ้นเวทีอะเหมือนไม่ได้ก้าวไปคนเดียวเหมือนบาง
ใช่เหมือนยังไปอยู่สี่คน
เรา เรามีคนข้างๆมันแบบ
เอามีกุมารเหรอ
แล้วมันแข็งมัน
พอพอพอมีดนตรีเริ่มแล้วทุกคนก้าวไป
พร้อมกัน
ใช่มันมันมันรู้สึกว่านี่
พร้อมกัน
เท่ากัน
คือ ทีมที่แข็งแรงแข็งแกร่งอะ
อื
ใช
ไม่รู้อะ
่
ใช่แล้วมัน
ม
เฮ้อ
ภูมิใจใช่แล้ว
ขอเกาะ
เพราะว่าวงดีโฮเซ่ทำให้ช่อง choimean มาถึงหนึ่งหมื่น sub ได้ เพราะว่า
อันซับไปเลย
อ่ะมีใครอยากขอบคุณเลยไฟไหม
ไฟก็อยู่กับเรานาน อยู่แบบ เห็นพัฒนาการ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไฟเป็นคนคอมเมนต์คิวดิเลิฟเอ้ยคอมเมนต์คิวดิเลิฟให้พวกเราใช่
ของเราเรื่อย
ทุกคนเก็บอินเมลให้พี่ด้วย
ใช่ใช่
ๆ
นะ
เพราะว่ามันเป็นลิงก์ที
ขอบคุณ
เพราะว่าทุกค่รั้งที่พวกเราได้คอมเมนต์แย่ๆไฟจะเป็นคนที่มาพูดคอมเมนต์ดีๆให้กับเราตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่
เย้แน่นอน
ใช่
ก่อนที่ลูกมีนจะปิดคลิปนะขออวยพรด้วยนะขอให้ดีโฮเซ่นะคะมันตอน ถึงแม้จะครบรอบไปอะไรนะหนึ่งปีเมื่อเดือนก่อน
อืม ยันกว่า
นะคะเออก็นี่ก็เห็นเห็นมาตั้งแต่แรกๆนะคะแบบรู้จักตั้งแต่แบบเออคือเข้ามาพร้อมกันเพราะก็เป็นปีหนึ่งเหมือนกันตอนนี้พวกเราอยู่ปีสองนะถึงแม้พี่พีจะแก่สุดก็ตามนั่นแหละค่ะคือเห็นพัฒนาการตั้งแต่วันที่พี่พีไปเรียกอีสามตัวนี้เข้ามาเต้นด้วยแบบมีปัญหากันตั้งแต่สมัยมะปรางยังเต้นด้วยห้าคนอะไรอย่างเงี้ยเออก็เห็นมาตลอดว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะทุกคนก็ทุกคนมีพัฒนาการที่ดีมากเป็นเอ่อเดินไปพร้อมกันอย่างที่พี่พีพูดจริงๆเวลาทุกคนอ่าแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละทุกคนเวลาแบบขึ้นโชว์อะไรเงี้ยสี่คนนี้ก็จะให้กำลังใจกันเสมอรวมถึงนี่ด้วยก็จะให้กำลังใจ
แล้วจะบูมดีโฮเซ่อะไรเงี้ย
พวกนี้แล้วพวกนี้ก็จะแบบให้กำลังใจนี่เสมอถึงแม้ว่าจะแยกซ้อมตลอดอะไรนะคะก็แบบอยู่ด้วยกันตลอดขอบคุณดีโฮเซ่ทุกคนที่คอยให้กำลังใจเราด้วยนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นฝากทุกคนติดตามดีโฮเซ่ต่อไปให้มันปังๆมากขึ้นเย้
สาธุ
เออเบื้องหลังของอ่าเขา เรียกว่าอะไรนะมึงอะไรนะดีโฮเซ่
กว่าจะมาเป็น Blackpink P D Love Cover by Jose นะคะ
มึงจะอ่าน มึงจะอ่านชื่อคลิปในนี้ไม่ได้นะ
<laughs> ก็ไปดูทางช่อง Finish Shy ด้วยนะคะเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากว่าพวกเราซื้อชุดที่ไหน
ฟินิชใช่
เอาชุดมาจากไหน
อ่า
อะไรยังไงถ่ายที่ไหน
อ่า
blah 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 ทุกอย่างคำตอบอยู่ในคลิปนั้นนะคะ อยู่ในช่อง
ใช่
Finish Shy นะคะ
ฟินิชใช่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ทางช่อง Choimean Channel นะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปเบื้องหลังต่างๆในคลิปของช่อง Finish Shy นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปเต้นใหม่หรือจะเป็นคลิปพูดใหม่ก็สามารถเจอกันได้ในครั้งหน้านะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกด see first ให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามทุกช่องทางของพวกเราด้วยนะคะ ทั้งของวงและทั้งของแต่ละ member พร้อมทั้งของ manager ของพวกเราด้วยนะคะ
เยโด
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
เย้
ย
บาย
We must kill this love, yeah, it's sad but true. Gotta kill this love before it kills you too. Kill this love, yeah, it's sad but true. Gotta kill this love, gotta kill, let's kill this love.
Thank you everyone
โอ้ยเฮียเหมือนมึงกินมึงแรปเลยอ่ะ
เออ
ใช่เลย
โคตร เร็วอะ
มึงหายใจทันได้ไงเนี่ย
โอ้ยยังไม่เสร็จอ่ะอย่าเพิ่ง
ไม่หนูแบบหนูจะ